สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้บรรยากาศยามแลง นี่ทีมงานก็ พากันพักผ่อนครับ หลังจากกลับมาจากงานมินิคอนเสิร์ตเมื่อคืน นี่ครับรถ ลาก็ซ่อมแล้วก็เช็คสภาพ <laughs> เมื่อคืนเป็นหยังครับพ่อ
สายพานมันขาด
สายพานขาดครับ
สายพานตัวหนึ่ง
ครับ
สายพานได
สายพานใด
ครับผมไดชาร์จ
ซื้อมาเปลี่ยนแล้วแม่นบ่ครับ
ครับนี่ผมเลยเอาสำรองมันมีตัวสำรองใส่แต่ว่ากลับบ่นั่นแต่ว่าผมเลยไปซื้อใหม่
กำลัง อ๋อครับ
สำรองมันจะมีสำรองเส้นนี้แต่ว่าที่มันผมเปลี่ยนออก
ครับ
นี่เลยเป็นอะไรกันนะ มันก็บ่ดีเท่าที่ควร
อ๋อแม่นครับ มันก็
นี่ มันเก่าผมเนี่ยมันต้อง
สำรองเนาะครับ
แม่นครับมันต้องมีสำรองคันขาดปุ๊บก็ไปได้ย้อนตรงนี้แหละเมื่อคืนน่ะ
โอ้ <laughs> เมื่อคืนตอนไป อั่น มินิคอนเสิร์ตเนาะครับพ่อ
แม่นครับผมขาดปุ๊บเราเอาตัวนี้เป็นสแปร์นะ
ครับ
ยามนั้นมาก็ถอดออกแต่ว่าเอาไม้ใส่
ถอดออกเอาตัวใหม่ใส่อ๋อ
ครับผม
ครับ
ไม้ใส่ พยายามเอาตัวไม้ใส่
ดีอยู่ครับ มี อั่น สแปร์เนาะครับเมื่อคืน
ครับมันต้องมีสแปร์แบบนี้แต่ว่าตัวนี้ก็สแปร์สายพานแอร์
ครับ อ๋อสแปร์ตัวพู้น
แม่นครับ ถ้ามันมีปัญหาปุ๊บเราก็เอาตัวนี้สแปร์
ครับ
นะก็พอไปได้
ได้ยินแต่ข่าวล่ะครับเมื่อคืน <laughs> ก็บัดนี้เพิ่นก็เลยเอา
<laughs> ล่ะครับโอ้
อั่น รถ อั่น ของ อั่น นักดนตรีไปเนาะครับ แม่นครับ
ปัญหา มันปัญหา
อ๋อ อันนั้น
เฮาก็บ่คิดว่ามันสิเป็นหรอกครับแต่ว่าก็เฮาก็พยายามใช้แต่ของใหม่จังซี้ล่ะ
ครับ นี่ครับ
อันนี้ก็
นี่ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนแล้ว
แม่นครับแม่นต้องเอาใหม่แต่ว่าผมก็ เรียกว่าตัวนี้ก็ใหม่เดะอาศัยว่าตัวรถนั่นน่ะใส่ตัว
ครับ อ๋ออาศัยว่าใช้ตัวพู้น
จากแอร์ไปหั่น แอร์จากแอร์ใช้ไดชาร์จตัวนี้
เพื่อเปลี่ยน ครับ
มันสิเป็นแบบนี้
ครับ อ๋อ มันเป็นคู่ตัวนี้
ครับมันเป็นคู่
ครับ
มันจะเป็นคู่แบบนี้
ครับ
อันนี้ก็มีสเปรย์คือกัน สเปรย์
สแปร์
ไดชาร์จไฟ
ครับ
นั่นไดชาร์จแอร์ นี่สายพานแอร์ก็มีสเปรย์
ครับ
ต้องใหม่ตลอดตัวนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่ๆบางใด
โอ้ นี่ครับ
มันหลายอย่าง
<laughs> มันหลายอย่างอีหลี
มันหลายกรณีมันเส้นนึงบ่เป็นกับเส้นนึงเป็นเส้นนึงบ่เป็นกับเส้นนั้นเขาก็
ครับ แม่น นี่ครับ
ผมก็นั่น
เช็กสภาพอยู่ตลอดเนาะครับ
แม่นครับแม่นผมก็บ่นั่นผมก็ บ่เอากับบุญบาปเนาะ
ครับ
มันเฮาก็บ่นั่น เฮาก็บ่สามารถที่ว่ามันสิเกิดที่เป็นนะ
แม่นครับ
ผมก็บ่อยากให้มันนั่น
มันก็บ่มีอยากให้มันเกิดดอกครับ <chuckles>
บ่ครับบ่
แม่น ๆ ครับ
คนขับนี่แฮ่งอยากพาเพิ่นไปตลอดปลอดภัยเด้อาจารย์เอาแม่นว่านั่นครับของหมู่เนี่ยมันนั่นเด้
แม่นครับ ครับ
นั่นอีหลีผมก็โอ๊ย
<chuckles>
จำเป็นมันนั่น
ครับ สู้ๆครับพ่อครับไปนำสู้ไปนำกันครับ
ครับผมครับผม
นี่ครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับ
ครับผมก็ซื้อจังซี่ล่ะซื้อมาใหม่ <laughs> อันนี้ก็ไปหาซื้อเบิดมื้อผลมันบ่ได้ใช้ปานใด
ครับ ครับ
แต่ขนาดตัวนี้ก็ยังบ่ได้ใช้ปานนี้น่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าเอาเป็นสแปร์ซื่อ
อ๋อ ไว้สแปร์ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพ่อ
หาปัญหาครับ
นี่ครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย เมื่อวานได้ยินแต่ข่าวว่ารถ อ่า รถพังอยู่บนสะพานครับ แต่ว่าก็ไปได้ครับ พาทีมงานไปฮอดสถานที่ได้ เพราะว่ามีอะไหล่สแปร์นี่แหละครับ เมื่อวานครับ รถบัสของทีมพี่ๆแดนเซอร์ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ ได้หยังกินน้อครับมื้อนี้ครับ
เลยเห็นหนูน้ำหาบ้านแล้วลุงรถเนี่ยต้มยำรวมน้ำข้น
อืม โอ
ยังไม่ได้ซี่กำลังตุ๋นกระดูกหมูอยู่ค่ะ
้ กระดูกหมู ป๊าด
แล้วก่อน ให้กระดูกหมูเปื่อยๆก่อนมันจะได้ไม่
หอม ครับ
เสียของ
มื้อนี้มีอิหยังแหน่ครับแม่ อืม
มีต้มยำรวมมีกุ้งหมูไก่ปลาหมึก
โอ้
มีครบสูตรเลยวันนี้ FC สนับสนุนจาก FC ฮักแพง
ป๊าด
FC สาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะวันนี้เนี่ย
โอ้ครับ
มีหมูมีไก่ค่ะมีกระดูกหมูอ่อนแล้วก็มีคอหมู
นี่พี่น้อง
ก็มีไก่
ขอบคุณ FC บ้านฮักน้องฮักแพง
จ้าบรรหาคาแข้งบรรหา
ครับ แล้วก็
สาวหน่อยลำเพลินโชว์ค่ะ
นี่ครับขอบ
สนับสนุนกุ้งและปลาหมึก
ป๊าด พี่ครับพี่น้อง
ของเราเองของบอสเราเองก็มีได้หมูแล้วก็ได้ไก่เนี่ย
ครับ ครับ
มามหาชัยเราขอกินจักเทื่อนี่แม่เอ้ยเพิ่นว่าได้จานไห้เลยค่ะมื้อนี้เดี๋ยวซีมซอยมาเนี่ยกุ้งปลาหมึก 1,000เนี่ย
ป๊าดเพี้ย <laughs> นี่ เพี้ยพี่น้องป๊าด กุ้งกับปลาหมึกกับ
ของตอนนี้ของเฮาหมูกับไก่ของเฮา
ไก่กับหมูครับพี่น้อง ป๊าดมื้อนี้
มีทุกอย่างเลยมื้อนี้
เต็มอิ่มแท้ๆ
เต็มอิ่มเลยจ้ามื้อนี้เต็มหม้อเลยมื้อนี้
ทีมงาน โอ้นี่แหละครับ
เดี๋ยวสักประมาณ 5:20นั่นเลยค่ะให้กระดูกหมูเปื่อยก่อน
ครัว ครับ กับข้าวแซ่บๆนี่นะครับ
จ้าน้ำข้นมื้อนี้น้ำข้น
ผู้อยู่เบื้องหลัง โอ้
เนี่ย
หอม หอมห่วยๆไปฮอดศาลาพู้นแม่
จ้าให้มันเปื่อยก่อน
<laughs> นี่ครับ มื้อแลงนี่ทีมงานได้กิน
พักมื้อนี้พักผ่อนเพิ่นให้กิน 18 นาฬิกา
ครับ
ตอนเที่ยงก็ 12 นาฬิกา3 วันเนี่ย
3 วัน
3 วันนี่เฮ็ด2
ก็คือ
มื้อ
2 มื้อ เพราะว่า
2 มื้อบอสให้ทำ
ยามเช้าบ่มีคนกินอยู่แล้ว
มันบ่ตื่น
อีหลีครับ บ่มีคนตื่นครับ
ตื่น 11 โมงหมดละ
พากันตื่น 11 โมงตื่นเที่ยง
มันมาขึ้นฝนตกฝนตกเองตื่น
<laughs> แม่นครับ
เพราะว่าเช้านี่บอสเพราะว่าคนยังบ่ตื่นบอสให้กินเที่ยงแล้วก็6
เที่ยงคักๆแล้วเนาะ
แม่น
โมงเพราะว่า
อีหลีครับ ตื่นก็พู้นล่ะเที่ยง
เช้านี่บ่มีคนกินมี11
เที่ยงแบบฝนตกอากาศดี2
<laughs> เที่ยง
มื้อเนี่ย
แม่นครับ
อากาศดีแห้งวันนี้
โอ๊ยนี่ครับ
ลูกมาสีคำๆยังไง
ทีมเบื้องหลังความ
จ้ะ
นี่ครับ
มาถึงมหาชัยมาหลายรอบแล้วสาวน้อยเพชรแพงก็มา
<chuckles> ครับ
สาวน้อยเพชรเชลก็มาเรานี่ได้ FC สนับสนุนเลยได้กินตามใจแล้วค่ะเนี่ยถูกใจแล้วค่ะวันนี้
ครับ <coughs> ครับ <chuckles> ขอบคุณ FC ทุกบ้านฮักครับ
ขอบคุณ FC ทุกบ้านฮักนะคะ
ขอบคุณ FC น้องฮักแพง ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์
เปื่อยก่อนเปื่อยก่อนกระดูกหมูยังไม่เปื่อยตุ๋นก่อนค่ะ
<chuckles> ครับ
ใจเย็น มหาชัยของแท้เลยจ้าถือว่าเฮา300แต่โลแค่100กว่าบาท
<chuckles> นี่ นี่ครับ แล้วก็มีสแตนบายก็คือตำบักหุ่ง
เป็นบายส้มตำมีทั้งวัน
ส้มตำ เบิดมื้อครับ ไผหิวยามใดก็มาได้ครับ
ผู้ใดว่ากินแต่ข้าวไก่นะค่ะ
<chuckles>
ไม่
เปียได้กินแล้วครับ <chuckles> ได้กินแล้วครับทีมงาน
ได้กินแล้วลูกเอ้ยขอได้กินแล้วเนี่ย
เปีย
ครบตูแล้วมื้อนี้
ป๊าด ป๊าดตัวใหญ่บ่ครับ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่จ้าแต่ถ้าเฮาซื้ออยู่กรุงเทพอยู่นี่มันสิ300 อันนี้แค่180เอง
ครับ ป๊าด
โลนึงเนี่ย
ป๊าดโลละ 180 บาท
อันนี้ 6 โล กุ้ง6 ปลาหมึก4
นี่ครับ ป๊าด นี่ทีมงาน กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ นี่ครับเบื้องหลัง ทีมงานครัวครับ
ไปแล้วไปแล้วนะลูกไปส่งมาหาเนี่ยไปบ้านลุงอิงแล้ว ลุงอิง ว่าสั่งครับทางด่วนเนี่ย ทางด่วนไป มาหาไปทางที่ เห็นเนอะ เดี๋ยวเสือหานะตัวข้า
พี่น้อง มือสองมือกับนี้ครับ เที่ยวขัดล้อ <laughs> เที่ยวขัดยางรถ
ขัดแข่งกันครับ
ขัดแข่งกัน โซนนี้ขัดแข่งกันนะครับยางรถ <laughs> ผู้ใดสี่เหลี่ยม <laughs> นี่ ขัดแข่งกันกับทีมไฟครับยางรถเพีย โอ้ยแต่ละคัน ยางรถบ่เหลี่ยมเลียนบ่ได้ครับ <laughs> นี่ทีมงาน นี่ครับ ทีมงานก็ได้มาอยู่มาเซามาพัก ผ่อนที่ วัดบางปิ้งนะครับขอบพระคุณ ไปทางจันทเจ้าอาวาสครับ อย่าลืมครับพี่น้องครับ ออกมาแล้วครับ เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักของอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็ขอบคุณทุกบ้านฮัก ทุก FC ทุกๆท่านนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ FC อีหลาน้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพงและ FC ศิลปินทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการพักผ่อน นะครับ ทีมงาน อีกมื้ออื่นมื้อ เป็นมื้อพักผ่อนมื้อสุดท้ายครับ แล้วเรา on tour ยาวไปอีกครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันหน้าคลิปใหม่ สวัสดีครับ